บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายวิมลศักดิ์ กาสินพิลา ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโก การุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังคันจะอัฏฐโคจตุนังสุทาวสากายิกานังเทวนังเอตทโหสิอยังโขเทภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาหุนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะยนุนามยันปิเยนะภควาเตนุปสังขเมยวะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาภคาถาพระเสยมติอัตโค ตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควตังอภิวาเท อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวรสนิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปริสะอปะ ราชิตาสังคันติอทาโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสตตาภิกขโวสมา สมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวะอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเจตวาคีรังเจตวาปริขังอินทคีรังโมหจามะเชเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัคติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเยเกจิพุทธังสันลนังคัตตาเสนเตขมิสันติอปยภูมิงปหายามนุสังเทหัมเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิป ติตาโหติปะตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปวิสันติอนะ อนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกานังนามานิกิติ กิตยิสมิภิกขเวเทวกานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาภาสิสมิ ติเอวังมันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกะมนุกะสามิยะถะภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริปรังมหันติตาสมหิตาอุชูสิหวสานีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมสาสุทาเวปัสสนมานามิราปิจโจมัจจสเตยตวามเนกปิรัตเวตโตปฏิยิสัทธาสวะเคสัสนิรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถภิกโวเตจะสปะปะลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัม เตสัมปตุละหุญาณมนุสานัทัสนังอปเกสตะมัทธคุงสหสังอาสาสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานัมัทธสุงอปเกรตามัทธคุงทิสาจปาพุทธาหุมตันจะสัพพังอภิญญายะวาวากิจวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกตาเตวิชินาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสมิกิลหิอนุปุโสสัตตสหสาวยขาคูมา กัปปิรัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง สสหหัสสาเหมมตายะขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีรติสสหสายักขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเจโสระสัสสหสายะขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามินตาปัญจสตายะขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลรชคหิโกวิปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัส สหัสสังยะขานาปุริยุปาสติกุมพิโลรชคหิโกสุปะคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิสุพุทธปิตาสหพหาวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหสปัสสสติกุมกันทานังอธิปติมหาราชายสสิสุพุทธปิตาสหพหาวอินทนามามหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิโรปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิสุพุทธปิตาสหพหาวอินทนามมหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจทิสังราชากุวิโรจปัสสสติยะคานังอธิปติมหาราชายสสิสุพุทธปิตาสหพหาวอินทนามมหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิ ที่สังทัตตาระโททักขิเนรวิรูหโกปัจฉิเมเนรวิรูปโขกุวิโรอุตรังทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมนาทักสูงวเนกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันกานิจาสทา มายากุเกนตุวิ เทนตุวิภูจุปิโตสหะจันทโนกามเสโทจากกินรุมันโทนิมันทุจะปนโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาสนุสโพ อาคูปัญจสโขเจวะติมพุลูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชิพิโมทานามาอภิกามงภิกุนังเสมติงวนังอัฏ ฐาคู นภาษานาคาเวสราสหสัชกากัมพลสัตตละตลาอาคูปยาสหยาติพิยมุนาทัตตาลทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาเสมติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปสุวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนาช วนามัชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนมังอภิญญาธานาคาราคายมาสีสุปนโทเคมะกาสีพุทโธสันหหิวจหิอุปอุปหายันตานาคาสุปนาสนมกังสุพุทธังชิตาววชิระ วชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวัสวัสเสติอิทิมันโตชุ ยสสิโนคาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเมฆสาเมปะจิตติสุจิตติจะปะหาลามโพนมุจิสหสตันเจพลิปุตลังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังละหูพันธมุปาคมุสมยศธานิพันธันเตภิกุนังสมติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุมวรุณาวรุณาเทวาสมเมจยะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะรากายาสัพเพนันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทานามะอภิกมงภิกุนังสมติงวานัง เวียนโทจะเทวาสหริจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมโคปุรคิตาสุยสุมนิสาเทวาสุริยมโคปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูบันทวาราหกาปัสสุนังมัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนะสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันทมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกโมภิกุนังสมิติงวานังอาทาคูสาโพเทวาสนมัคคีสิขาเลวะอริตกาจโลชาจาอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาจุอจุตาจเนชกาสุรยะลุจิลาอคูอคูวัสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนะสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามะอภิกโมภิกุนังสมิติงวานัง สมนามหา มหาสมนามนุสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวายโยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนะสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวัน วันนาวันโตยสสิโนโมทานามะอภิกโมภิกุนังสมิติงวานังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะไคหาปะโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคจามิสกาเตยสสิโนทะยังอาคาปชุนโยโยทิสาภิวิสติทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนะสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกโมภิกุนังสมิติงวานังเคมียาดุสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสธาจุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัถาคูบรินิปตาทัสเสเตทัสสะกายาสเพนะสวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทานามะอภิกโมภิกุนังสมิติงวานัง สัทเทเตสัทเทเตเทเรวนิกายาสเพรัตวานิโนนามันวาเยนะอาคันชุงเยจันเยสิริสาสหปวุตชาติมะขีรังโอคตินามานาสวังตะเคโมคตาลังนาคันตันทวสิตาติจังสุภามาปรมัตโตจาปุตตะอิติมโตสหสนัง กุมโรติโสจะสุปะคาเสมิติงวานังสหสภามโลกานังมหัมพามาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิมะกายโยยสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูบันเจกะปัสสวัติโนเตสจามัสโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวสภามะเกมระเสนะอภิกามิปัสสะกันหสามัติยัมเอตาคณะถาพันธะลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวา เทถะมาโวมุญจถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปรินันตนมหัจจะสลังกัสวานเพลวังยะถาภวิสโกเมโคธนยันโตชีวิตโกจถาสุปจุทาวติสังโฆโทอสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายะวะวะกิจยมานะจกุมาตโตมติยิสัทธาสวะเกสสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาละเคหิปะกมุงเนสันโลมปินชยุงสัพเพวิสตาสังขามาพยติตายสสิโนโมทันติสหพุเตหิสวกาเตชเนสุทาสิ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตสัสสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยะปะเมสุราสิทธิพามาจะอินทาจตุโลกาลาคัมภีรคกาสมุต ตาภูตุงคงคา จะสภามะชัยยะประสิทธิภาวตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตุลนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราช พลนรชีชัย ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนเคียนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินะคะกุละคันทบชัยยะชัยยะคัจฉคนนะสุลงสุกะละผู้ชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลี ปุณสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลารัญญาทวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักเสสุระพุชเตชา ชัยยะชัยยะพามเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลฮาโลหารินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรุปโคจันติมาลวิ อินโทเจเวนะเตโยจักุเวโรจะ วรุโนปิจะอัคคิวโยจะปาชุนโหกุมโลทัตตะระโทรัตโก อัฏฐรสะมหาเทวาสิทธิตะ สิทธิตาปัสสะอัทโยอิสิโนภะวกาสัพพาชัยยะนะโมภวตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจัทธสัพปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสทิบันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตม อายมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสภามะคานามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายามรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคานามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายามรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคานามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายามรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนคานามเห สิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโต อายามรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคานามเหสิโน <coughs> ชโยปิพุทธะสิริมโตอายัมมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสภามะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยนังนันทิวัฒโนเอวังวังวิสโยโหหิชยสุสยมังคะเลอปร อปรชิตาปลังเกสีเสปเทวีปุคะเลอภิเสเกสัพพะอุตนังอาคัปปโตปโมทติสุนกันตังสุมังคลังสุปภาตัง สุโหติตังสุขโนสุมุนโหตุจะสุยิทังพามะจริสุปะทกินังกายะมังวาจากามังปะทกินังปะทกินังมโนกัมมังปินิทีเตปะทกินาปะทกินานิกตวานะละมันตเทปะทกิเน เตอัฏฐลันธาสุขิตามิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาหุนทะสหสัมเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีกายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาละคันตุสัพพสัตตานังละคันตุสจินะ ศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโลรถายุตตกาเลภวสัตตุภวสัตตุสัพพสังวสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังอิตสุขังอรหันตุยถาละหัง <coughs> บทสวดธรรมนิยมสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนากปินทิกัสสะอลเมตัตถโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาอิตถโวจาอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภัชติอุตนีกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภัชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตติ อิทัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิ ตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคามยะนปฏิกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วย อาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตังปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานุมนุโลเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนเงียนคลอนแคลนเขาควร เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเช วะกิจมาตามปังโกชัญญามนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมเหสีนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง เอวังวิหาริมาติปิง อโหรัตตมาตันทิตัง ตังเวพระเทกรัตตุติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคณะ สัพเพสังขาราอนัจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยาปริตัมพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชกยัง อยังกโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติกันจากนอนทับปัทวิงสิ่งแผ่นดิน กลิง กลิงขลังอีวะปรุดดังว่าท่อนไม้และต้นฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทา วะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชจิตวานิรุชชันติขันเกิดแล้วย่อมดับตายไปเตสังมุปสโมสุโขความเข้าไปเป็นความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลาย ย่อมทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสมิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิเพเตหิกันตังบุญญาณังอนุโมทันตุสุรันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาเทกายุกาสัท ธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพอาจริยะ อาจริ อาจาริอุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพนักตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพเทวะสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพสมัตตินังสมิจันตุวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตา ยาเทวตาสันติวิหารวัสนีทุเปคะเลพุทธิคะเลจะหิงตะหิงตาธัมมะทะเลนะปวันตุปุชิตาโส ทิงกเรนเตระวิหารมันทะเลเทระจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาพานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภูผู้ชายเยปิยะทัสัมภวาสังเทชะตะอัสโวปติกาวิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสากลุนตุสังขยังทาตุจีรังจะตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตถยะจะหิตยะจะอัมเหระกตุสันธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยวัปเวทิเตปัสนาหุนตุสัมเพปิปริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชโตกาลเทโวเวส ปวัสสตุวุธิภาวายะสัตนังสมิทธังเนติเมทนิงมาตาปิตายะระชังนิจังละขันตุปุสกังอวังธัมเมนะราชันโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโนนิตาวตาจะอามิหิสัมพทังบุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังทันตุสัทยาสีลังละขันตุสัพพทาปรณาพิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตา บุตรสมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เวนะโสนติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสนติ โสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสน โสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพสุสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเจนะละขังพลมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพ พระสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงไร้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบ เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ